สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแอป ASPEN นะครับที่ใช้ในการลงทุนหุ้นนอกเหนือจากแอปสตรีมมิ่งนะครับจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแอป ASPEN นะครับที่ใช้ในการลงทุนหุ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกแอปหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผมมากๆเลยนะครับเป็นแอปอันที่ 2 เลยนะที่ผมใช้รองลงมาจากแอปสตรีมมิ่งสำหรับความน่าสนใจของแอป ASPEN นะครับก็คือเราสามารถเข้ามาดูภาพรวมของตลาดในต่างประเทศได้จากในแอปนี้นะครับโดยเรากดไปที่ Market Watch มันก็จะมีภาพรวมตลาดต่างประเทศต่างๆนะครับมาให้เราดู แต่อาจจะไม่ได้ครบถ้วนนะครับแต่ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็รวมไปถึง community ต่างๆนะครับพวกราคาทองคำราคาน้ำมัน ค่าเงินอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนตรงนี้ได้นะครับในแอป ASPEN ความน่าสนใจต่อมานะครับก็คือเราสามารถเข้าไปดูงบการเงินได้จากในแอป ASPEN ได้เลยนะครับโดยเรากดไปที่ Finance นะครับตรงนี้ ทีนี้เราก็มาค้นหาหุ้นที่เราต้องการอยากจะเข้าไปดูงบการเงินนะครับแล้วก็สามารถพิมพ์ค้นหาได้เลย สมมุติว่าผมจะดูของหุ้นฮานานะครับมันก็จะเป็นงบการเงินให้ดูนะมันก็จะแสดงเป็นรูปแบบแผนภูมินะครับตามภาพนี้ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวเลขก็ได้นะครับโดยกดมาตรงนี้ มันก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆให้เราได้ดูนะครับเราสามารถดูในราย quarter ก็ได้นะครับหรือว่าในรายไตรมาสโดยกดตรงนี้นะครับเราก็เลือกไตรมาสที่เราจะเข้าไปดู สมมุติผมเลือกเป็น quarter 3นะครับหรือว่าไตรมาส3มันก็จะขึ้นเป็นไตรมาส3ให้เราดู เราสามารถที่จะดูเปรียบเทียบเป็น year on year หรือว่า Q on Q ก็ได้นะครับโดยกดไปตรงนี้ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะดูแบบ year on year หรือว่า Q on Q ความน่าสนใจยังไม่หมดแค่นี้นะครับเรายังสามารถตั้งเตือนราคาหรือว่าตั้งเตือนหุ้นที่เราสนใจเอาไว้ได้นะครับโดยกดไปที่ alert แล้วก็เลือกหุ้นที่เราสนใจนะครับพอเราเลือกหุ้นที่เราสนใจได้แล้วเราก็สามารถที่จะตั้งเตือนได้เลยนะครับสมมุติว่าผมเลือกที่หุ้นฮานาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมตั้งเตือนราคาเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าราคามันอยู่ในเงื่อนไขที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ยมันจะเตือนขึ้นมาให้ผมได้รับรู้อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าผมจะตั้งเตือนในส่วนของข่าวสารต่างๆผมก็สามารถทำได้ซึ่งไอตัว alert นี้หรือว่าตั้งเตือนเนี่ยมันมีในส่วนของแอปสตรีมมิ่งด้วยนะครับซึ่งในแอป ASPEN เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้บริการนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็น ฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นสายเทคนิคนะครับ หรือว่าดูกราฟเทคนิคเนี่ย เราก็สามารถที่จะดูกราฟเทคนิคได้ในแอป ASPEN นะครับ โดยเรากดไปที่ชาร์ต พอเรากดมาที่ชาร์ตนะครับ มันก็จะมาที่กราฟเทคนิค แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นที่เราสนใจอยากจะเข้ามาดูกราฟเทคนิคได้นะครับ จากตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นกราฟให้เราเลย เราสามารถใส่ indicator ต่างๆ ที่เราอยากจะใส่ได้เลยนะครับ สามารถตีกราฟได้เหมือนกับในแอปสตรีมมิ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะ ซึ่งก่อนที่เราจะมาดูกราฟหุ้นนะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องมีหุ้นที่เราสนใจก่อน แต่ถ้าใครที่ไม่มีหุ้นที่สนใจเลยไม่รู้จะเล่นหุ้นตัวไหนดีนะครับ เราก็สามารถที่จะกดไปที่ Market Screener นะครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้คือฟังก์ชันที่ช่วยในการสแกนหาหุ้นที่น่าสนใจในการที่เราจะเข้าไปลงทุนนะครับ ตามเงื่อนไขตามฟังก์ชันที่เขาตั้งเอาไว้ หรือเราสามารถเข้าไปตั้งเพื่อที่จะสแกนหาหุ้นได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกฟังก์ชันหนึ่งเช่นกัน เมื่อเราสแกนหาหุ้นได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของกราฟเทคนิคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเรากำลังจะซื้อหุ้นตัวนั้นๆที่เราสนใจนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปเป็นแอปสตรีมมิ่งเพื่อไปซื้อหุ้นก็ได้นะครับ เราสามารถซื้อขายหุ้นได้ผ่านแอป ASPEN นะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของบัวหลวง โดยใช้บัวหลวง ASPEN นะครับ เราก็จะสามารถเข้ามาซื้อขายได้ผ่านทางฟังก์ชันเทรดนะครับ ตรงบริเวณนี้ เข้ามาแล้วก็สามารถกดซื้อขายได้ตามปกติเลยนะครับ เราสามารถเข้าไปดู portfolio ของเราได้ผ่านทางแอป ASPEN นะครับ โดยกดไปที่ portfolio มันก็จะเข้าไปที่ portfolio ของเรานะครับ ซึ่งมีหน้าตาคล้ายๆกับของในแอปสตรีมมิ่งเลยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ชอบดูว่าในเดือนหน้าหรือว่าเดือนนี้เนี่ยจะมีหุ้นตัวไหนบ้างที่ขึ้น XD XR หรือว่าขึ้นเครื่องหมายอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถดูได้จากแอป ASPEN โดยกดไปที่ Calendar นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าปฏิทินตรงนี้ เราก็เข้ามา Setting นะครับ ว่าเราจะดูตรงไหนบ้าง เราจะดูทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูหุ้นที่ขึ้น XD XR XW อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเซตค่าได้ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังกลับไปได้ 1 เดือนนะครับ แล้วก็ดูไปข้างหน้าได้ตลอดเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ ตรงดูเครื่องหมายการขึ้นเครื่องหมายอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะเข้าไปดูในส่วนของเว็บไซต์ set.or.th ซึ่งพอเรามีแอปตัวนี้แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ เราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยสำหรับในส่วนของฟังก์ชันโค้ดนะครับ ถ้าเราไปดูของแอปสตรีมมิ่งเราก็จะพบว่ามันก็จะมีในเรื่องของ Bid Offer แล้วก็ Volume การซื้อขายในแต่ละวันอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูฟังก์ชันโค้ดของแอป ASPEN นะครับเราก็จะพบว่านอกเหนือจากสิ่งเหล่านั้นนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของข่าวสารอัปเดตของหุ้นตัวนั้นๆ ให้เราดูเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบติดตามข่าวสารของหุ้นที่เราสนใจอยู่นะครับ แล้วก็มันก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้เราค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับ มีกราฟเทคนิคให้เราดูด้วยนะครับ เราสามารถกดไปที่ชาร์ต มันก็จะเป็นกราฟเทคนิคอย่างย่อให้เราดูนะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูแบบเต็มก็ได้นะครับ โดยกดไปตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบเต็มให้เราดูได้เลย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ครบพร้อมมากๆเลยนะครับสำหรับแอป ASPEN สำหรับฟังก์ชัน DW นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบลงทุนหรือว่าชอบเทรดกับ DW นะครับ ถ้าเราไปค้นหา DW ในแอปสตรีมมิ่งเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างค้นหายากนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเรามาค้นหา DW ในแอป ASPEN นะครับ จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าเรากดไปที่ DW เนี่ย มันก็จะแยกให้เราเลยนะครับว่า DW เนี่ยเราสนใจอยากจะเข้าไปเล่นของเจ้าไหน เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปเล่นได้นะครับ มันก็จะมีสีแยกให้เราเลยเป็น DW แต่ละรุ่นให้เราเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเข้าไปเล่นของ DW01 นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นของบัวหลวงใช่ไหมเรากดเข้าไปนะครับ ของบัวหลวงมันก็จะมี DW ของบัวหลวงทั้งหมดเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละ DW ได้นะครับ สมมติว่าผมกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้เราดูเลยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะซื้อขายได้เช่นกันนะครับ ซึ่งอันนี้มันมีดีอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปเทรด DW ได้ผ่านทางฟังก์ชัน DW Trade นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นฟังก์ชันซื้อขายของ DW ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อาจจะชอบลงทุนกับ DW นะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ ก็คือฟังก์ชัน New ก็คือฟังก์ชันข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะเลือกดูได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ หรือว่าจะเลือกดูทั้ง2ภาษาก็ได้นะครับ โดยกดมาที่ตรงนี้แล้วก็เลือกไปนะครับ สมมุติว่ากดเป็นภาษาไทย ข่าวมันก็จะออกมาเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูข่าวที่เราสนใจได้เลยนะครับ สำหรับแอป ASPEN นะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปที่ดีอีกแอปหนึ่งนะครับ ที่ผมค่อนข้างที่จะใช้บ่อยเหมือนกันนะ ผมชอบมาใช้ในส่วนของฟังก์ชัน Finance นะครับ ก็คือดูในส่วนของงบการเงินของหุ้นรายตัว ซึ่งมันค่อนข้างที่จะสะดวกกว่าของเว็บไซต์ set.or.th นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ set.or.th เนี่ย มันจะดูได้แค่ล่าสุดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าของ ASPEN เนี่ย เราสามารถที่จะดูได้เลยว่าอยากจะดูไตรมาส 1 ไตรมาส 2 หรืออะไรพวกนี้นะครับ อยากจะดู year on year ก็ดูได้ อยากจะดู Q on Q ก็ดูได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆ ให้เราหมดเลยนะ ซึ่งถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับผม ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เบื่อกับการใช้งานแอปสตรีมมิ่งนะก็ลองมาใช้งานแอป ASPEN ดูละกันนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วก็ครบเครื่องกว่าของแอปสตรีมมิ่งด้วยซ้ำส่วนใครที่เป็นลูกค้าของบัวหลวงนะครับก็แนะนำว่าให้ลองไปดาวน์โหลดบัวหลวง ASPEN มาใช้งานดูนะครับแล้วก็ใครที่ ใช้งานโบรกเกอร์อื่นๆที่รองรับ ASPEN นะครับก็สามารถที่จะเอารหัสของเรานะครับ username แล้วก็รหัสเนี่ยเข้าระบบใช้งานได้เลยนะครับอย่างไรก็ดีถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ได้เนี่ยก็ลองโทรไปสอบถามทาง Marketing ของเราก่อนนะครับว่าโบรกเกอร์ของเราเนี่ยเขารองรับหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแอปดีๆนะครับที่เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะครับเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ